ชายคนนั้นเออเปิดหินที่อยู่ข้างหน้า พบว่ามีรูปกล่องซ่อนอยู่ด้านล่าง เขาก้มหัวลงและมองอย่างละเอียด เมื่อยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ตนต้องการหา เขาก็กระโดดขึ้นมาและโบกมือไปทางเพื่อนที่ไม่ไกล ฟังเสียงเรียกร้องสองคนก็รีบวิ่งมา ยังถืออุปกรณ์บางอย่างที่แปลกประหลาดอยู่ในมือ โอ้โห พวกเขาคือนักจับแมลงอาชีพ จุดมุ่งหมายคือการจับสิ่งประหลาดในรูปกล่อง เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เพื่อนเริ่มส่งก๊าซพิษลงไปในรูปกล่องอย่างต่อเนื่อง ไม่นานหลังจากนั้นก๊าซพิษก็เต็มรูปกล่องทั้งหมด เห็นว่าสิ่งในนั้นยังไม่ออกมา ชายคนนั้นที่รีบเร่งก็ก้มตัวลงมาเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ในรูปกล่อง แต่ไม่คาดคิดว่าในวินาทีถัดไป เห็นมีจำนวนมากของแมงมุมเข้ามาจากรูปกล่อง สองคนไม่สนใจเพื่อนที่ล้มลงและต่อสู้อยู่บนพื้น แต่เริ่มจับมาเก็บแมงมุมในกล่องที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ท้ายที่สุดแมลงตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่หายากในทะเลทราย ถ้าไม่จับตัวหนึ่งก็เสียไปหลายตัว ไม่ช้าทั้งสองคนก็จับทั้งหมดได้ แต่เพื่อนก็ถือมีดเข้าหาชายอย่างช้าๆ ต้นฉบับของแมลงตัวนี้ไม่เพียงแต่มีมูลค่ามาก และยังเป็นแมงมุมที่มีพิษที่สุดในโลก ถ้าถูกกัดแค่ครั้งเดียวก็เกือบไม่มีโอกาสรอด ดังนั้นเพื่อนก็ใจดีส่งเขาไปด้วยมีด และใจดีส่งเขาไปด้วยมีด ไม่ช้าพ่อค้าแมงมุมก็ขายแมงมุมทะเลทรายในตลาดดำในราคาสูง มีตัวหนึ่งถูกขายไปที่ประเทศฝรั่งเศสในยุโรป และเป็นคนขายรองเท้าที่ชื่นชอบแมลง ข้าบันทึกตาเห็นแมงมุมตัวนี้แล้วชอบ ถึงแม้ราคาจะแพงบ้าง แต่เขาจริงๆหลงไหล ดังนั้นเขาก็ตัดสินใจจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรลำบาก ราคาทำให้เขาเอาแมงมุมกลับบ้าน แต่ไม่รู้ว่าเพราะการตัดสินใจนี้จะนำมาซึ่งภัยพิบัติขนาดใหญ่ให้กับเมือง ที่สำคัญที่สุดเมื่อกลับบ้าน ข้าบอกตัวเองว่าต้องการเห็น สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ว่าปลอดภัยหรือไม่ บ้านนี้คือสถานที่เขาเลี้ยงแมลงอย่างเฉพาะ ไม่ว่าจะบินในท้องฟ้าหรือเดินบนพื้นดินก็มีครบ พอเพียงที่บอกว่าเขาชอบแมลงมากเพียงใด เพราะไม่ทันที่จะจัดบ้านใหม่ให้แมงมุมที่ซื้อมาใหม่ คาบจึงต้องใส่มันไว้ในกล่องรองเท้าชั่วคราว เมื่อเขาปล่อยแมงมุมออกมา แมลงทั้งหมดกลายเป็นอยากเคลื่อนไหว ดูเหมือนกลัวเพื่อนบ้านใหม่นี้ แต่คาบไม่พบความผิดปกติ หันหน้าพร้อมออกไปร่วมงานปาร์ตี้กับเพื่อน แต่กลับพบกับเพื่อนบ้านแบล็กในทางเดิน โอ้แบล็กก็เคยสั่งซื้อรองเท้าใหม่จากเขาไม่นานมานี้แหละ จึงถามคาบว่าเมื่อไหร่จะมาถึง หลังจากที่รองเท้าของเขาที่ใต้เท้าเริ่มแตกแล้ว ถึงแม้จะมีรองเท้าอื่นๆ แต่เฮียแค่ชอบไนกี้ ถ้าใส่รองเท้าอื่นก็จะรู้สึกคันเท้า เมื่อคาบสัญญาว่าพรุ่งนี้จะจัดให้ เฮียก็จึงยอมให้เขาไป และเมื่อคาบเข้าร่วมปาร์ตี้ แต่ไม่รู้ว่ามังกรร้อนได้วิ่งออกมาจากกล่องรองเท้าที่แตก คาบกลับบ้านในตอนเย็น อยากดูสัตว์เลี้ยงใหม่ของตัวเอง แต่หมุนมาหมุนไปก็ไม่พบ เขย่ากล่องรองเท้าขึ้นมาดู จึงพบว่ามีรอยร้าวข้างล่าง รู้สึกว่ามังกรร้อนได้วิ่งออกมาแล้ว คาบจึงเริ่มค้นหาทั่วห้อง หลังจากใช้เงินมากขนาดนี้ แต่เขาได้ค้นหาทุกมุมของห้อง แต่ไม่พบเหตุการณ์ของมังกรร้อนเลย สุดท้ายก็พบว่าในด้านหลังของกรอบรูปที่พลิกอยู่ เขาพบว่ามีรังของแมงมุม คาบูรู้สึกประหลาดใจทันที ไม่คิดว่าในเวลาอันสั้นนี้ก็เริ่มวางไข่แล้ว แต่เขาก็ไม่ค่อยสนใจ แค่ใส่รังแมงมุมเข้ากล่องรองเท้า แล้วเดินออกจากบ้านพร้อมรองเท้าใหม่ที่เตรียมไว้ให้เฮียแก้ม วันถัดมาในตอนเช้า คาบูก็ส่งรองเท้านั้นให้เฮียแก้ม เฮียแก้มที่ได้รองเท้าใหม่มีความสุขมาก ก่อนถึงบ้านก็ทิ้งรองเท้าเก่าลงถังขยะ เพิ่งกลับมาที่บ้านก็กระตือรือร้นที่จะใส่รองเท้าใหม่ แต่เขากำลังจะเอาเท้าเข้า แต่มีความเจ็บปวดที่ภายใต้เท้า เหมือนถูกสัตว์อะไรกัด เฮียแก้มเอารองเท้าขึ้นมาตรวจสอบอย่างละเอียด อย่างกระทันหันมีแมงมุมวิ่งออกมาจากภายใน ด้วยสายตาและมือรวดเร็วเขาตีรองเท้าอย่างแม่นยำ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวมากกว่ายังอยู่ข้างหลัง มีจำนวนมากของแมงมุมกลุ่มร่างกายของนายดำทันทีทำให้สุนัขที่ข้างๆตกใจจนตกอยู่กลางทางทันทีพิษของแมงมุมนั้นแรงจริงๆไม่นานนายดำก็เริ่มรู้สึกเจ็บปวดอย่างผิดปกติไม่เพียงแค่ร่างกายเต็มไปด้วยหนองและยังมีของเหลวสีเหลืองที่น่าเกลียดไหลออกจากหน้าหลังจากการต่อสู้เพียงสักครู่ท่านก็ได้รับกล่องอาหารอย่างสมบูรณ์ที่สุนัขเป็นพยานภาพยนตร์เล็กๆของเอ็ก ไม่นานหลังจากนั้นมีคนได้ยินเสียงหมาเห่าจากภายในบ้านแต่การเคาะประตูไม่มีใครตอบสนองจึงเลือกที่จะแจ้งเหตุบ้านเพื่อนบ้านรวมตัวที่ประตูไม่รู้ว่าภายในเกิดอะไรขึ้นกลัวว่านายดำจะเกิดอุบัติเหตุผู้ชายหัวล้านโหดร้ายแต่ประตูเปิดแต่ที่เห็นข้างหน้าทำให้ทุกคนตกใจไม่น้อย ไม่นานตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุเห็นว่าผู้กำกับมีหน้ากากป้องกันภาพยนตร์เล็กๆของเอ็กบ้านเพื่อนบ้านที่ประตูกังวลอยู่ซียาอิงเซียวกลัวว่าจะเกิดโรคติดเชื้อที่น่ากลัวเพื่อขจัดความสงสัยของทุกคนตำรวจจึงต้องถอดหน้ากากและให้ทุกคนกลับบ้านเร็วๆแต่ยังมีคนที่ไม่เชื่อหลังจากที่คนดำเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจแต่หัวล้านกล่าวว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคาบูสงสัยว่าเขาขายผงขาวให้คนดำโดยเสแสร้งซื้อรองเท้าซียากูอิงกัวซียาปิงอิง นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาดื่มเกินขนาดและตายคาบูที่ถูกโดนกล่าวหาก็โกรธอย่างทันทีทั้งสองฝ่ายเกือบต่อสู้กันโชคดีที่ถูกตำรวจหยุดเวลาโดยลิวอิงเซียวเร็วมากศพของคนดำก็ถูกดึงออกมาเห็นเขาใส่รองเท้าใหม่ที่เขาให้ คาบูดูเหมือนคิดอะไรแต่เมื่อพูดคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของแมงมุมแต่ทุกคนก็เริ่มสงสัยถึงคาบุถามว่าเขาได้ขายยาเสพติดลับๆทำให้แฝดดำตายหรือไม่
โยชิ จีทีอี
เฉพาะโจดีที่เข้ามาช่วยคาบุพูดเพราะเขาเห็นว่าบนร่างกายของแฝดดำไม่ใช่รอยเข็มแล้วการตายของแฝดดำเกิดจากสาเหตุอะไรคนมวลยังไม่ได้พูดถึงผลลัพธ์แต่พนักงานทำความสะอาดในอพาร์ตเมนต์กลับพบสิ่งผิดปกติขณะทำความสะอาดห้องของแฝดดำเธอพบว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ในห้องมีใยแมงมุมเต็มไปหมดจึงหันไปเอาสองขวดยาฆ่าแมลงมาพ่นทั่วไปแต่เธอไม่เห็นว่ามีแมงมุมบางตัวเข้าไปในท่อระบายอากาศและท่อระบายอากาศกลายเป็นรังของแมงมุมในเวลาเดียวกันเพื่อนที่ดีของคาบูลูน่ากำลังอาบน้ำพบว่าตะกั่วที่ปิดท่อระบายอากาศตกลงมาที่พื้นโดยไม่รู้สาเหตุเธอยืนอยู่บนเก้าอี้พยายามอย่างมากที่จะนำตะกั่วกลับไปใส่ท่อระบายอากาศแต่ไม่รู้ว่าภายในเต็มไปด้วยแมงมุมน่ากลัว โชคดีที่ไม่ได้บาดเจ็บแต่เธอก็เพิ่งลุกขึ้นจากพื้นพอเข้าใจว่ามีเสียงเหมือนมีอะไรหลังผ้าเช็ดตัวเข้าหาแล้วเปิดดูแล้วไม่มีอะไรเลยแต่ไม่คาดคิดว่าในอีกไม่กี่วินาที ลูน่ากลัวจึงรีบหลบเข้าห้องน้ำโจดีที่ได้ยินเสียงเร่งมาทันทีรู้ว่าภายในมีแมงมุมใหญ่เขาจับถ้วยขึ้นไปแล้วเดินเข้าไปเตรียมจะจับแมงมุมด้วยถ้วย ไม่นานกาบและมาทิตก็มาทัน ลูน่าที่กลัวจนร้องไห้ตะโกนให้โจดีตีแมงมุมตายทันทีแต่ถูกกาบขัดขวางคิดว่านี่คือสัตว์เลี้ยงของเขาและโจดีก็ไม่อยากฆ่าพอเขาเตรียมจะโจมตีอีกครั้งแมงมุมก็เคลื่อนที่ลงไปใต้อ่างล้างมือในเสี้ยวน้อยมองดูลูน่าที่กลัวได้ชัดเจนโจดีก็เสียสติแล้วจับไม้กวาดขึ้นแล้วจ่อไปที่อ่างล้างมือ อย่าเร็วๆนะ ตีมันเร็วตีตายมัน มันตายแล้วหรือยัง มันไปไหน โจดีจับผ้าเช็ดตัวขึ้นแล้วตีแรง แล้วก็เข้าไปก้าวหน้าแล้วก้าวต่อหลายก้าวเขาคิดว่าแมงมุมตายแล้วแต่เมื่อเขายกผ้าเช็ดตัวขึ้นมองภายในเต็มไปด้วยแมงมุมเล็กๆหนอนๆแม้แมงมุมจะปีนออกมาจากท่อระบายน้ำในห้องน้ำโชคดีที่โจดีทันเลยลูน่าออกมาแล้วออกจากห้องและปิดประตู เพื่อป้องกันไม่ให้แมงมุมวิ่งออกมา พวกเขายังใช้เทปและผ้าเช็ดตัวปิดประตูอย่างแน่น ในที่สุดทุกคนก็ไม่ได้กลับกันถามข้าแมงมุมเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นแท้จริงแล้วล่ะ หลังจากทั้งหมดเขาชอบเลี้ยงแมลงประหลาดเหล่านี้ เผชิญหน้าคำถามจากคนอื่น ไม่สามารถปิดบังได้แล้วข้าบังตัวเอง พูดออกมาเรื่องการซื้อแมงมุมในราคาสูง แต่เขาเชื่อว่าการปรากฏตัวของแมงมุมเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับเขา เพราะขนาดของมันใหญ่มาก และมีจำนวนมาก มีความแตกต่างชัดเจนจากการซื้อของตัวเอง เพื่อที่จะค้นหาความจริงของเหตุการณ์ กลุ่มคนมาถึงห้องแมลงของคาบทันที โจดีคิดว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทำให้แมงมุมเกิดการวิวัฒนาการ พร้อมกับการเพิ่มขนาดร่างกายอย่างพัฒนาความสามารถในการสืบพันธุ์ที่น่าตกใจ เพียงที่เสียงพูดลงเขาก็พบเส้นใยแมงมุมที่อยู่ข้างหลังกรอบรูป ภายใต้คำถามของโจดี คาบจึงนึกถึงรังแมงมุมที่เคยวางไว้ในกล่องรองเท้า แต่เขากล่าวว่าเชื่ออย่างแน่นอนว่าแมงมุมทะเลาะที่ทะเลาะไม่สามารถรอดชีวิตในสภาพแวดล้อมนี้ ดังนั้นเธอก็เอากล่องรองเท้าออกมาเพื่อให้ทุกคนเห็น แต่เมื่อโจดีเปิดกล่องรองเท้า วังเตฟา มัตติสตีลอดได้รีบนำเอาเทปมาห่อกล่องรองเท้าให้แน่น เพื่อป้องกันปลวกภายในไม่วิ่งออกมา คาบูต้องเชื่อแล้ว ในขณะนี้พนักงานทำความสะอาดก็พบศพแมงมุมบนพื้น แล้วเธอก็เห็นหลายทหารตำรวจเข้ามาที่อพาร์ตเมนต์ และยังพูดอะไรอยู่ในปาก เมื่อพนักงานทำความสะอาดมาถึงบันได พบว่าฝ้ายังเต็มไปด้วยใยแมงมุม เธอจึงไปหาบันไดมา เปิดตาขึ้นไปดูฝ้า ไม่คิดว่าที่นี่ถูกมดแมงมุมครอบครองแล้ว พนักงานทำความสะอาดนำยาฆ่าแมลงออกมาพ่นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่โชคดีเท่านั้น เมื่อเธอใส่หมวกไฟเพื่อตรวจสอบว่าแมงมุมถูกกำจัดหรือยัง แต่เมื่อคาบและเพื่อนรู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ดี แต่ถูกตำรวจบอกว่าอพาร์ตเมนต์ถูกปิดกั้นและไม่อนุญาตให้ใครออก ดูเหมือนว่าพวกเขาก็เห็นความน่ากลัวของแมงมุม โจดีไม่อยากนั่งรอตาย เตรียมออกไปพูดคุยกับตำรวจ ดูว่าจะให้ผ่านได้ไหม แต่มัตติสและคาไม่อยากเห็นคนตายโดยเปล่าประโยชน์ อยากให้เพื่อนบ้านมาร่วมกันไป และบอกโจดีรออยู่ในห้องสักสองนาที แต่ไม่ว่าพวกเขาจะอธิบายอย่างไร เพื่อนบ้านก็ไม่เชื่อ พวกเขาเชื่อตำรวจมากกว่า บางคนยังคงปิดประตูอย่างแข็งแรง เมื่อคู่หนึ่งทำลายประตูห้อง แต่พบว่าเพื่อนบ้านนั่งอยู่บนโซฟาโดยไม่ขยับ ห้องเต็มไปด้วยไข่แมงมุม มัตติสที่รู้สึกไม่ดีเตรียมลากคาออกไป ไม่รู้ว่าเมื่อนั้นร่างกายของเพื่อนบ้านเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว คาบุกละใจเข้าหา ต้องการทราบว่าคู่ต่อสู้หายใจหรือไม่ แต่เช่นไรก็เห็นหลายตัวมองมาจากร่างกายของเธอวิ่งออกมา ทั้งสองคนกลัวจนหันกลับวิ่งหนี แต่ไม่คาดคิดว่าเพิ่งมาถึงทางเข้า คนชายคนหนึ่งก็ขอความช่วยเหลือจากพวกเขา ดูเหมือนว่าก็ถูกโจมตีโดยแมงมุม คิดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น คาบูไม่กล้าเข้าไปช่วย เพราะเขาสงสัยว่าถ้าถูกกัดโดยแมงมุมจะวางไข่ในร่างกาย คนชายนั้นชัดเจนว่าไม่มีกำลังในการกลับมา ภายใต้การตำหนิอย่างดังของสองคน เขาต้องกลับไปห้องอย่างท้อแท้ นั่งอยู่บนพื้นอย่างท้อแท้รอความตายอย่างเงียบ และพื้นเต็มไปด้วยแมงมุมที่เขาจับด้วยแก้ว พร้อมกับแมงมุมที่มากขึ้น ความเศร้าโศกแบบนี้กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในอพาร์ตเมนต์ มีคนถูกโจมตีโดยแมงมุมต่อเนื่อง สถานการณ์ได้มาถึงจุดที่ไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้ว แต่เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้ สื่อมวลไม่ได้รายงานเลย ดูเหมือนข่าวก็ถูกตำรวจปิดกั้นไว้เช่นกัน ในขณะนี้โจดีพบข้อมูลจากเว็บไซต์ แมงมุมทะเลทรายชนิดนี้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเพศเมีย มีหลังจากวางไข่เพื่อป้องกันลูก ขนาดของร่างกายสามารถขยายตัวได้หลายเท่าในเวลาอันสั้น อย่างกระทันหันได้ยินเสียงดังขึ้น โจดีตามเสียงแล้วเปิดประตูห้องน้ำ พบว่าหมาของแก๊งของเขาที่ชื่อแบล็กได้ตายอยู่ข้างใน ตัวศพเต็มไปด้วยแมงมุม ดูเหมือนว่ามันถูกโจมตีมานานแล้ว ห้องนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป สามคนเพิ่งจะออกจาก พบกับข้าที่กลับมาที่ประตู ขณะนี้ไม่มีที่ปลอดภัย พวกเขาต้องคิดวิธีออกจากอพาร์ตเมนต์ แต่พอพวกเขาพร้อมที่จะเคลื่อนไปก็ถูกหัวล้านที่มาอย่างกระทันหันขัดขวาง เขาไม่พูดอะไรเลยและทำรุมต่อหลายคนทันที ไม่อนุญาตให้พวกเขาออกจากอพาร์ตเมนต์โดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องทำการกักกันตามคำขอของตำรวจ ดูเหมือนว่าเด็กน้อยคนนี้มีแค้นส่วนตัว เพราะเขายังคงสงสัยว่าคาบมีการค้าขายยาเสพติด เพื่อหาหลักฐาน ผมหัวล้านเข้าไปในห้องแมลงและค้นหาทั่วไป เห็นกล่องรองเท้าที่ห่อแน่นบนเตียง เขาคิดว่าของที่ถูกขโมยอย่างแน่นอนอยู่ข้างใน ดังนั้นเขาก็ใช้มีดเล็กและเปิดกล่องรองเท้า ไม่คิดว่าภายในจะเต็มไปด้วยแมงมุม คนอื่นๆทันทีที่เห็นสถานการณ์ก็หนีไปและล็อกประตูห้อง พวกเขาวางแผนที่จะออกจากที่นี่ทางประตูชั้นหนึ่งทันที บันไดเต็มไปด้วยเครือข่ายแมงมุม และต้องก้าวขึ้นไปอย่างหนักหัว แต่กลุ่มคนก็วิ่งไปที่ห้องโถงชั้นหนึ่งอย่างยากลำบาก แต่พบว่าประตูใหญ่ก็ถูกคลุมด้วยเครือข่ายแมงมุม ทางออกเดียวที่เหลืออยู่คือไปที่ที่จอดรถใต้ดิน ผลลัพธ์คือพวกเขาเปิดประตูแล้วพบว่าไปได้เป็นเหมืองแมงมุมแล้ว มังกรที่หนาแน่นทำให้หัวเราะเยิ้ม การเดินผ่านโดยไม่ระวังต้องเสี่ยงชีวิต ในขณะนี้ข้าเปิดไฟในทางเดิน แต่กลับพบจุดอ่อนของมังกร พวกมันที่เคยเป็นเรื่องสนุกสนานก็ยืนอยู่ที่เดิมอย่างเฉยเมย เมื่อปิดไฟมังกรก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างไม่สม่ำเสมอ บางทีพวกเขาอาจใช้แสงไฟเดินผ่านได้โดยตรง แต่เนื่องจากมีปัญหาที่สวิตช์มันจะกระโดดอัตโนมัติ ต้องมีคนกดค้างมันอยู่ด้านหลัง แมรี่คิดว่าเธอวิ่งเร็วที่สุด จึงตัดสินใจที่จะอยู่เพื่อป้องกัน ทุกคนไม่มีเวลาคิด ต้องเห็นด้วยกับข้อเสนอของเธอ รอให้แมรี่เปิดไฟ จึงเดินเข้าไปในทางเดินอย่างระมัดระวัง กระบวนการอาจเสี่ยงอันตรายแต่ก็เรียบร้อย สี่คนได้มาถึงอีกฝั่งสำเร็จ ต่อไปจะดูแมรี่ว่าจะทำอย่างไร เธอหันสวิตช์ไปที่สูงสุด และจากนั้นเดินเข้าไปในทางเดินอย่างมั่นใจ เริ่มต้นดูเหมือนจะดี แต่เมื่อเธอเข้าใกล้ประตูออกอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น ถูกติดในเครือข่ายของแมงมุม พร้อมกับสวิตช์ก็ตัดสัญญาณอัตโนมัติ แมงมุมเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ในความตกใจข้าพยายามช่วย โชคดีที่ถูกเพื่อนรักษาไว้ทัน และแมรี่ก็คงสงบ เธอห้ามหายใจแล้วชักจุดไฟ ใช้แสงอ่อนเป็นประโยชน์ป้องกันอันตราย สุดท้ายพบกันกับเพื่อนๆโดยปลอดภัย แต่สิ่งที่แย่กว่ายังคงอยู่ข้างหลัง ตำรวจคอยยึดตรวจที่ประตู เพื่อไม่ให้แมงมุมหนีออกจากอพาร์ตเมนต์ทำให้เกิดภัยร้ายมากขึ้น พวกเขาห้ามให้ใครออกไปหนึ่งก้าว ไม่มีใครต้องการเสียชีวิตที่นี่ จึงพยายามดึงประตูออกอย่างมาก แต่ตำรวจเริ่มระเหยก๊าซพิษเข้าไป แล้วยิงปืนขู่ให้พวกเขาออกจากที่นี้ ทันทีที่เกิดเหตุทุกอย่างกลายเป็นความสับสน ดูเหมือนจะถูกควันพิษฆ่า ไม่มีทางเลือกกลุ่มคนต้องกลับออกมา แต่พอออกมาพบว่าโจดีไม่ได้ตามมา เมื่อคาบกลับไปค้นหาอีกครั้ง พบว่าโจดีถูกเครือข่ายแมงมุมครอบคลุมทั้งตัว และมัตตีที่นั่งอยู่ในทางเข้าบันไดก็ตกใจเห็นศพหนึ่งติดอยู่บนฝ้าเพดาน มองดูแมงมุมที่เคลื่อนไหวอย่างไม่สงบ มัตตีส่งเสียงเตือนคาบและสองคนอีก สถานการณ์ขณะนี้อันตราย พวกเขาต้องละทิ้งโจดีและหนีขึ้นไป จากนั้นเข้าซ่อนในห้องของของที่ไม่มีแมงมุม การตายของเพื่อนทำให้ทุกคนเกือบพัง มัตตีเป็นคนเย็นชา เขาพบกระเป๋าหลังที่มีดอกไฟและไม้ไฟ เตรียมใช้สิ่งเหล่านี้ไปที่ชั้นดาดฟ้า การซ่อนตรงนี้ก็ไม่ใช่วิธีการ แมงมุมเร็วหรือช้าก็จะเข้ามา คนอื่นๆก็ต้องเห็นด้วย มัตติจึงทิ้งอัญเชิงไปในทางเดินก่อน เมื่อพบว่าอัญเชิงมีประโยชน์ กลุ่มคนก็จึงจุดไม้ไม่และออกไปอย่างระมัดระวัง ไม้ไม่ก็ไม่อยู่นาน ก็ดับเร็วมาก มัตติจึงต้องใช้ไฟฉายมือเพื่อรีบปิด ในเวลาเดียวกันคาบก็พบขวดไฟ เขาจึงจุดไฟและทิ้งออกไป วิ่งเร็ว ไม่คิดว่าอุณหภูมิของขวดไฟสูงเกินไปทำให้แมงมุมเริ่มกระวนกระวาย กลุ่มคนพยายามวิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันมติที่อยู่ข้างหลังก็ใช้ไฟฉายเพื่อล่าช้าการตามไล่ของแมงมุม สุดท้ายพวกเขาได้เปิดประตูสำเร็จ รอดจากอันตรายโดยเข้าไปก่อนที่แมงมุมจะไล่ตามมา ดูเหมือนว่าการไปบนหลังคาก็คือการตาย ข้าเริ่มรู้สึกผิด ถ้าไม่ได้ซื้อแมงมุมนั้น คงไม่เกิดเหตุร้ายนี้ แต่ในขณะนี้ไม่กี่ตำรวจก็เข้ามา กลัวว่าหลายคนถูกกัดโดยแมงมุม ตำรวจเตือนให้รักษาระยะ แต่ข้ากลับไม่ลืมเหตุการณ์เมื่อกี้ โจมตีตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดโดยตรง ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันทันที เห็นมติสอดส่องในความเสี่ยง คาบไม่มีทางเลือกจึงยกปืนสัญญาณจากพื้นและยิงตำรวจ แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจควบคุม เมื่อพวกเขาตื่นจากอาการไม่รู้สึกตัว พวกเขาได้มาถึงที่จอดรถใต้ดินแล้ว ตำรวจหลายคนใส่เสื้อป้องกัน กำลังจัดการกับศพของแมงมุม ทราบว่าพวกเขารู้สึกถึงสถานการณ์ในอพาร์ตเมนต์แล้วเลือกไม่ช่วยชีวิต คาบูโกร้อนไฟ แต่ร้อยตำรวจกล่าวว่าพวกเขาก็ไม่มีวิธี เมื่อเปิดอพาร์ตเมนต์ต้องเกิดภัยพิบัติขึ้นมากขึ้น พวกเขาสูญเสียเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมายเพื่อปิดกั้นอพาร์ตเมนต์ ร้อยตำรวจไม่อยากพูดเยอะกับพวกเขา จึงหันกลับและออกไป ในขณะนี้คาบูได้ยินเสียงไอของมติเมื่อหันกลับพบว่าเขาถูกพิษของแมงมุมกัดไปแล้ว มติสู้ว่าตำรวจไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาไป จึงเตรียมทรัพย์สวัสดิ์เพื่อเปิดประตูอพาร์ตเมนต์เพื่อสร้างความสับสนเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสหนี ขณะที่ตำรวจไม่สนใจ มติซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง แล้วก็ชนตรงเข้าประตูอพาร์ตเมนต์ รอจนตำรวจเตรียมตัวมาแล้วเป็นเวลา เห็นประตูถูกชนเปิด ทุกคนตึงเครียดทันที สิ่งที่ไม่อยากเห็นมันก็เกิดขึ้น สามคนใช้โอกาสนี้ไปเร็ว แต่ไม่คาดคิดว่าแมรี่จะห่างจากสองคนในทาง แต่ก็ไม่มีทางเลือกคาบต้องให้ลูน่าขับรถ เขาก็ลงมือผจญภัยไปหาแมรี่ ไม่ช้าคาบก็พบตำแหน่งของฝ่ายตรงข้าม แต่เมื่อวิ่งไปโชคร้ายที่ขาของเขาถูกกระสุนเข้า เห็นด้วยตาว่าคาบที่บาดเจ็บไม่สามารถหนีไปได้ แมรี่ก็ต้องหาขวดเครื่องดับเพลิงมา แล้วใช้กำลังชกหน้าต่างรถ ช่วยเอาคาบเข้าไปในโดมรถเพื่อหลบหลีก แต่พอสองคนหายใจเบาๆ คาบก็พบว่ามีกลุ่มแมงมุมกำลังเตรียมเข้าไปในโดมรถ เคยคิดว่าตอนนี้ต้องตายแน่ แต่ไม่คิดว่าภายนอกก็มีแสงสว่างเข้ามาทำให้แมงมุมหนีไป สองคนมองผ่านหน้าต่างรถ โดยที่ลูน่าใช้ไฟหน้ารถช่วยชีวิตพวกเขา แมรี่เห็นแล้วเร่งเปิดประตูรถ กอดแขนของคาบุแล้วเดินไปข้างหน้า ภายใต้การปกป้องของไฟหน้ารถ สองคนนั่งบนรถของลูน่าได้สำเร็จ ลูน่าก้าวขึ้นและขับรถออกจากที่ออก ไม่สนใจชีวิตของตำรวจขับรถอย่างรุนแรง แต่เมื่อเข้าถึงประตู รถก็หยุดอย่างกระทันหัน สามคนมองไปด้านหน้าอย่างกลัว และพบว่ามีแมงมุมขนาดใหญ่กว่ารถบางทาง แต่แสงสว่างทำให้มันยืนอยู่ที่นั้น คาบุเห็นแล้วเตรียมลงรถ เพราะประตูโกดังต้องมีคนไปเปิด มิฉะนั้นทุกคนจะไม่มีโอกาสออกมามีชีวิต เขาลงรถด้วยความตั้งใจที่จะตาย เดินไปข้างหน้าอย่างโศกเศร้า แล้วบอกลูน่าปิดไฟรถ โชคดีที่แมงมุมไม่เห็นคาบุ หันกลับและออกจากที่นี้ และคาบุใช้โอกาสเปิดประตูเหล็ก สามคนสุดท้ายก็รอด แต่ภัยนี้ก็เอาชีวิตของมนุษย์ไปได้มากมาย ท้ายที่สุดตำรวจจึงต้องทำการทำระเบิดทำลายอพาร์ตเมนต์ ภัยพิบัติที่น่ากลัวนี้จึงได้รับการควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพ